เกะกะ ร้อนมาก โคตรโคตรสวยเลย มองไม่เห็นเหยื่อตีนั่นแหละ โอ้โหโคตรน่าโดนเลย ดีนะมันมีไอ้โง่เก่าเขาดักทิ้งไว้ มันสามารถเหยียบมาได้ครับมันเป็นตะข่าย ไปไป โดดขึ้นน้ำ ตียากนะครับ แล้วก็พยายามจะตีให้ได้ โดน ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ เต็มเต็ม โหเป็นช่อนใหญ่เลยนะครับ ขอคลิป gripper ก่อน ที่มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยครับ นี่ โอ้โห เดินลงมาตีนะครับ กัดทีแรกคิดว่าชะโดด้วยครับดูสภาพหมาย นี่ครับ อันนี้มีไอ้โง่เขาดักทิ้งไว้ มันนอนอยู่ครับ เหยียบได้เลย นี่ครับ ใส่ย่ายเลยก็เป็นนะครับ ทีเล็กครับผมโอ้วัดไม่เข้าด้วยหนัดวัดเน้นๆนั่นเนี่ยสงสายนะครับ ยังเข้าแค่หน่อยเดียวเองอะแต่ว่าก็ตีสองขอเลยนะครับ โอเคครับผมก็นะครับสภาพหมาย ตั้งใจจะตีชะโดนะครับ แต่ว่า ผิดคิวโดนปลาช่อนนะครับ สวยงามเลย ทางลงมาก็ลำบากนะครับ แต่ว่าแบบนี้ก็ หายเหนื่อย ไซส์เป็นโลโลกว่าครับ โลนิดๆโอเคครับผมฝากไว้ด้วย คันก็เป็นคันของ Air Gear Titanium ครับ เวทสิบ ยี่สิบ คันยาวหกฟุตแปดครับผม คันท่อนเดียว เหยื่อครับทีเล็ก งานสายเสียงดังฟังชัดครับผม เล้าๆนี่ครับ ได้ทั้งช่อนทั้งชะโดเลย ลองดูครับผม หาดูตามร้านใกล้บ้านได้เลย ใช้แล้วติดใจครับผม โอเคครับผมสุดยอด โอ้ยกว่าจะขึ้นมาได้ โอ้ เละครับ เละมาก รองเท้าบูทจะจมเอา ก็เดี๋ยวลองตีตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะจะเดินเข้าไปหน่อยเดินไม่ไหวแล้ว ขยับตัวไม่ได้ ดินนิ่ม โอ้ย ลองขยับตัวหน่อยดิ ทำยังไงดีเนี่ยมันเละครับ ตีตีก็ยากนะ กลัวน้ำกลัวดินจะถึงกางเกง หน้ามีไซส์สี่ห้าโลออกมากัดมาก โอ้โห โอ้โห ใหญ่ปลาช่อน ช่อนใหญ่ ใส่ไม่แพ้เลย รีบไปขึ้นก่อนโอ้โห ก็ เละมาก โอ้โห โคตรเละเลยนะครับ กัด กัดไม่โดนก็กัดซ้ำนะครับ แล้วก็เราก็ชะลอ ชะลอเหยื่อเลย นี่ โอ้โห เป็นไซส์เป็นโลนะครับ มันมันเละ เละสุดๆรองเท้าบูทดิ มันจะมีรองเท้าบูทอยู่แล้ว เนี่ย ต้องหาอะไรมาลองนะครับ เดี๋ยวต้อง ตั้งหลักให้ดีนะครับ ก็กัดแบบนี้ก็มันนี่ครับ เพราะว่า มันกัดแล้วมันกัดผิดแล้วมันกัดซ้ำนะครับ นี่ครับทีเล็ก งานเคาะงานเล้ามีเสียงครับ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ครับ ลดคันหน่อยครับ พอรู้ว่ากัดโดนลดคันหน่อยแล้วก็ส่งสายหน่อยครับ แล้วก็วัดเลย เป็นแต้มครับ ใส่เป็นโลครับผมไซส์ใหญ่ คุ้ม คุ้มกับการที่เราลุยที่เลนนะ คุ้มมาก โอเคครับผมก็ ฝากด้วยครับผม ของมันต้องมี ทีเล็กครับผม งานเล้าเล้า หาดูตามร้านแก้บ้านได้เลยครับ นี่ครับ แข็งเล้าทนทานทายาท ต้องลองครับผม ฝากไม่ติดกล่องด้วย การันตีครับผม